จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณคู่ชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราจะจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราขอแนะนำการจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะ เอาหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวก3บวก6นะคะท่านผู้ชมหลักพันบวกหลักหน่วยล่างบวก3บวก6และสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักหมื่นบวกหลักพันนะคะบวก1บวก6นะคะท่านผู้ชม เรามาคำนวณจับชุด2ตัวบนโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่น2ตัวบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข4นะคะ4บวก4ได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก3นะคะได้11ได้เลขเด่น1 1บวก6นะคะ ได้7และชุดข้างล่างหลักหมื่นนะคะเลข8 8บวก4นะคะ12 12ได้เลขเด่น2 2บวก1นะคะได้3 3บวก6นะคะได้9จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก972สำหรับแนวทางการคำนวณคู่ชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข8เลข1และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2เลข3และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ972เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก72เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนหลักพันนะคะเลข2 2บวก5นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก3นะคะได้10ได้เลข0 0บวกอีก6นะคะได้6และชุดข้างล่างหลักหมื่นเลข9 9บวก2 11 11ได้เลขเด่น1 1บวก1นะคะได้2 2บวก6นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก861 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข7เลข0และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข2และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน8 6 1เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก6 1เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข1 1บวก7นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก3นะคะได้11ได้เลขเด่น1 1บวก6นะคะได้7และชุดข้างล่างหลักหมื่นเลข9 9บวก1นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0 0บวก1ก็ได้1 1บวก6นะคะได้7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 1 7จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข8เลข1และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข0เลข1และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ5 1 7เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ2ตัวบนออก1 7สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข3 3บวก9 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก3ได้5 5บวก6ได้11ได้เลขเด่น1และชุดข้างล่างหลักหมื่นเลข1 1บวก3นะคะได้4ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก6ได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข2เลข5และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4เลข5และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ725เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก25จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข6 6บวก0ก็ได้6นะคะท่านผู้ชม6บวก3นะคะได้9 9บวก6นะคะได้15ได้เลขเด่น5และชุดข้างล่างหลักหมื่นเลข5 5บวก6นะคะ11 11ได้เลขเด่น1 1บวก1ก็ได้2 2บวก6นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก261สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6เลข9และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะจะขออภัยนะคะท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข6เลข9และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข2และเลข8นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะท่านผู้ชม2 6 1เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนข่าวตัวเลขเด่นเลข6นะคะและชุดข้างล่างข่าวตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชม2ตัวบนในงวดนี้ออก61นะคะสำหรับ61นี้คืองวดประจำวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก261นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16สิงหาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะแนวทางคู่ชุด2ตัวบนเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วจะจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางจับชุด2ตัวบนของเราในสูตรคำนวณนี้จับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะท่านผู้ชม จะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข0 0บวก9ก็ได้9นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น9 9บวก3นะคะได้12ได้เลขเด่น2 2บวก6นะคะได้8และชุดข้างล่างนะคะ หลักหมื่นเลข1 1บวก0ก็ได้1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก6นะคะได้8จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณคู่ชุด2ตัวบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะได้เลข9เลข2และเลข8และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข2และเลข8นะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราจับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะท่านผู้ชม ได้นะคะ91 92 98 21 22 28 81 82 88นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้สูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมแนวทางคู่ชุด2ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่16สิงหาคมนี้ทางเราการคำนวณจับชุดทั้งหมดได้9ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้91 92 98 21 22 28 81 82 88นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชมทั้งหมด9ชุดนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ